Let me help pick up the pieces. You're not alone, I'm by your side. Don't you know, I walk through fire with you. I walk through fire.
สวัสดีครับอยู่ช่อง P.H เกมเมอร์ นะครับ วันนี้เราก็จะมาลงใน ชิวๆนะครับ คนอื่นเลย ก็นั่นเลยครับลงแรงชิวๆครับดูเพื่อนไป เรื่องอะไรเยอะครับกดเริ่มไปเลยครับไปละ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ดูแผนที่ก่อนเลยลงเรือดำน้ำครับตรงนี้ผมชอบ รอไปนะครับกว่าจะถึงเรือดำน้ำ ดูจากเมตรแล้วทำอะไรรออะไร โดดเลยละกัน นะครับผมนะ ไปมีคนตามมาซะด้วย นี่ก็ชิบหายเลย เดี๋ยวกูก็ตายอีก ไหนอะคนไหนแล้ววะนั่นนะครับมาแล้วไปเลย เฮ้ย ชวนไม่ถึง เก็บของก่อนเก็บของก่อนเดี๋ยวแม่งตาย เก็บ ปืนเอาแม่งหาย หายเฉย ขึ้นไปตามล่ามันก่อนที่หัวใจจะหมดมันก็จะไม่ได้ ไม่เจอหายไปแล้ว หายไปไหนวะ เปิดของเอา ไม่เปิดดีกว่า เก็บมา ข้างล่างนี่เปล่าวะ รออะไรอะ เก็บของนี่ก่อนครับเก็บเกาะก่อนเดี๋ยวแม่งตายง่ายเกินนะ ลงไป เฮ้ยลูกซอง เก็บตีรออะไร ลงมาลูกซอง อัพเลย เสียวคนครับโอ้โห เดี๋ยวแม่งยิงเดี๋ยวตายต้นเกม ซุ่มรอก่อนแม่งเลยสายซุ่ม ไม่ซุ่มละ ออกล่าเลยละกัน ดูทรงแล้วจะหาคนไม่เจอซะด้วย เก็บของยาวๆครับพอดีเป็นสายฟาร์มไม่รีบบวก ลงมาครับ เก็บของกันครับ ฟาร์มของแบบนี้ถือลูกซองไว้ด้วยเดี๋ยวแม่งตาย เจอคนจะได้ยัดเลย ถ้าผมกลับมาที่เดิม ฟาร์มของยังไม่เสร็จนะตรงนี้ เก็บของครับ เป๋า3เก็บดิเฮ้ยปืนฉีดน้ำด้วย ยาเฮ้ยสโคป4ต้องเก็บก่อน มันจำเป็นนะ ฟาร์มของชิวๆครับตรงนี้ ต้องฟาร์มของชิวๆนะครับผมนะ ฟาร์มของไปเรื่อยๆเปลี่ยนปืน อะไรเงี้ย เราก็ ชิวๆนะ แบบตรงนี้ชิวๆอะครับ สโคปสีได้มาใส่กับปืนนี้ได้นะครับผมบอกมีประโยชน์ ถ้าเราเปลี่ยนปืนก็มีประโยชน์นะครับ ไปลงข้างล่างดีหรือเปล่า ติดอีก ไม่ลงดีกว่านะครับผม ก็เรื่อยๆครับ ชิวๆไม่แบบชิวๆลงไปข้างล่างดีกว่าผมว่า ไต่ตามหน้าผานี่มา มันจะได้ไม่เจ็บ ไต่ไปเรื่อยๆครับ นี่ครับผมนะแบบมึงเล่นชิวๆมันก็แบบเนี้ยกระโดดลงมาเลยนะแค่นิดเดียว เป็นอะไรไป ฟาร์มของกินเห็ดครับ ไปนะครับผมไปเรื่อยๆครับ เอาไปด้านนู้นต่อครับด้านนู้นไม่ได้ฟาร์มทีครับเมื่อกี้ครับ แล้วว่า ชิวเกินอ่ะ คนนั้นแม่งหายไปแล้ว มันจะลงมาแม่งวิ่งไปไหนแล้วไม่รู้ สงสัยกลัว มาแล้ว ชิวจัดเลยโดดไม่ได้ เก็บยาต่อเลย ขึ้นไปบนเรือดำน้ำดีกว่า พอดีเหรียญมันเยอะ ต้องผลาญซะหน่อยละ ว่าโอ๊ยบืนตะขอ เก็บดีรอเลย เก็บเหรียญนะครับผลาญตังค์ซะหน่อย ซื้อที่อัพมาเลย ซื้อยาวๆครับซื้อแม่งให้หมด ซื้อหมดเลย อัพลูกซองอัพปืน ทีนี้ก็ชิวๆอะ ยิงแรงซะด้วย ฟาร์มไหมครับผมนะ ข้างล่างสูงเชียว จะโหนไปตรงไหนไปซุ่มยิงได้บ้างวะ ดูก่อน น่าจะไม่ได้ ไปกันต่อครับผม โดดข้ามไปเลย ครับนะ เดี๋ยวเราขับลงข้างล่างอีกครับลงก็ลงไปที่เดิมอ่ะ ลงไปทำไม ลงไปหาของแต่ฟาร์มไปแล้ว ถ้าจะลงเพื่อ ลงแล้วครับผม ก็จะมาดูด้านนี้เผื่อที่มีคน น่าจะไม่มีแล้วล่ะตรงนี้ ไป ตรงไหนดี วนมาที่เดิม แล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ มาแล้ว เดินข้ามไป จะโหนลงไปดีไหมวะ ลงไปมีหวังตายแน่ครับตรงนั้นอะตรงกลางซะด้วย แต่ไม่ใช่กลางวง อะไร ผมว่าเราต้องลงไปตรงนั้นอะทุกคนทำนี่ มันอยู่ในวงอะดิตรงนั้นอะ ไม่เจ๋วเลยตรงนั้นลงไปแล้วนะโอ้โห ลงไปปุ๊บก็น่าจะเจอคนปั๊บไปงี้ ได้ยิงซะบ้างเล่นมาทั้งเกมยังไม่ยิงเลย เก็บของ ของมันก็ไม่ค่อยจะมีกับ เป๋ามันเต็มด้วย จะต่อ ชิวๆปืนทะเลง ส่องดูคนไปก่อนละกัน ไม่เจอ เลย ทำไงต่อดี มาละ ขึ้นข้างบนเนี่ย จะดีก็ได้ เดี๋ยวหลังจัดดิไม่มีข้างหลัง ผมว่าน่าจะไปดูอันอื่น มันมีข้างหลังปิดไหม ไม่มีเลย ชักปืนเท่าไหร่ เหมือนจะเจอคน ลงไปข้างล่างดีกว่านะ ไม่เจอคนเลยครับ เจอละ วิ่งอยู่ หายละ ไหนวะ นั่นนะยิงดิสัตว์ แม่งไม่ตายตั้งไอ้วอเฉย เจาะไปงั้นเลยครับผมนะ ครับผมนะยิงไป ไม่ตายซะด้วยดิ เจอคนเตะตาย ตั้งไอ้วอ หัวตั้งเลย ศัตรูหลายทิศซะด้วยข้างหลังก็มาอีก โดนลัด ไอชิบหาย เวรจริง เซ็งเลย โดนลัดซะได้ โดนตรงนี้ครับ เข้าไปอยู่ในนี้สักแป๊บ ตรงนี้มันมีข้างหลังปิดด้วย เฮ้ย ไม่รู้มันวิ่งไปไหนแล้วนะครับคุณอะ ปุ่มแม่งก็บังจอใช่ไหม ช่างมันนะคนตรงเนี้ย ด้วย ไปอ้อมข้างหลัง เฮ้ย อะไรแบบวะ โดนยิง ตาย ได้แล้ว1 คิว 1 คิวยันจบเกมนี่แหละครับ เฮ้ยเชี่ยโดนยิง ได้วอก่อนเลย พันยาครับมันวิ่งมาแล้ว แม่งวงก็แรงชิบหายโอ้ยเจ็บสัตว์เอ้ยวงแรง ไป วิ่งเป็นบอทชิบไม่ ตายดิครับลูกซอง100 เมตรสัตว์เอ้ยตาย ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวันนี้ จบแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า